ปาท่องโก๋น่ากินมาก สังขยา original สุดๆ นี่ครับ วันนี้เรามากัน 3 คนพ่อแม่ลูกนะครับ กับช่อง
Tourthaibaan
ชิมหมูก่อน หมูนุ่ม หมูหมักนุ่ม อร่อย ใช้ได้เลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สุดยอด เปิดมา 30 ปีแล้วครับผม
30 กว่าแล้วค่ะ
โอ้โห
เมื่อก่อนเป็นล้อเข็นมีโต๊ะสองตัว
ล้อเข็นโต๊ะสองตัว นี่ครับ เรามากินกันที่โจ๊กต้นพยอมนะครับผม สาขาต้นตำรับกับ Tourthaibaan นะครับ นี่ครับผม น่ากินมากครับผมอาหารแต่ละอย่าง <coughs> สุดยอดเลย นี่นี่นี่ให้ดูโจ๊กนี่ฮะ ให้ดูปาท่องโก๋
น่ากินมากเลยเนี่ยสังขยาแบบเนี้ย
ปาท่องโก๋น่ากินมาก สังขยา original สุดๆ นี่ครับ วันนี้เรามากัน 3 คนพ่อแม่ลูกนะครับ กับช่อง
Tourthaibaan
ฝากอะไรครับ
กดติดตามกดกระดิ่ง
และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ให้กับช่อง Tourthaibaan ค่ะ
โอเค นี่ครับ อันนี้คือแค่ออเดิร์ฟนะครับผมเป็นปาท่องโก๋จิ้มสังขยา สุดยอดครับอ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายผู้คนกันครับ นี่ครับผมกับโจ๊กต้นพยอมนะฮะ สาขาดอยสุเทพครับผม อยู่แถวแถวมอเชียงใหม่ครับ
ร้านอะไรนะ
ชื่อร้านโจ๊กต้นพยอม น่ากินมากนี่ครับนี่ครับ สุดยอด สุดยอดกันเลย โอ้โห เครื่องแบบแน่นๆ เครื่องแน่นๆ นี่ครับ มีเกี๊ยวซ่าเจ้าดังด้วยครับผม นี่ครับ พี่ณเดชน์มากินนะครับผม นี่นี่นี่เต้าหู้ทอดก็มี นี่ครับ ร้านเต้าหู้ทอดอยู่หน้าร้านโจ๊กเลย แล้วก็ปาท่องโก๋นะฮะปาท่องโก๋ทำเอง นี่ปาท่องโก๋ทำเองสดๆใหม่ๆ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูปาท่องโก๋กันนะฮะทำกันสดๆเลยนี่เห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ มีหน้าทำไมมันตัวใหญ่เพราะชิ้นใหญ่นี่เอง โอ้โห มาแล้ว นี่ครับโจ๊กมาแล้วครับ
เม็ดต้องเข้าใจก่อนว่า
น่ากินมาก
อันนี้อร่อยมากเลยสังขยาอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่อร่อยมาก
โอ้โห
original มากๆเลย
กับร้านอะไรครับผม
โจ๊กต้นพยอม
โอเค
อันนี้กะเหล่ารวมทุกอย่างค่ะ
แม่เจ้าดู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 
ข้าวเปล่าไหมคะ
เอาข้าวเปล่ามา
เปล่าด้วยที่หนึ่งครับผม โอ้โห
โอ้น่ากินมากเลย อันนี้ข้าวต้มข้าวต้ม
สุดยอดครับผมนี่ข้าวต้มหมูนะฮะข้าวต้มหมูรวมหมูสับ
ข้าวต้มที่โครงหมูสับ มีเห็ดหอม
มีเห็ดหอมด้วย
น่ากินมากเลย
โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับคนเพียบ นี่ครับผมกับเจ๊เจ้าของร้านของเรานะครับบริการแนะนำดีมากครับผมโอเคครับ <laughs> นี่ดูความนัวดูความนัวของโจ๊ก ต้องเคี่ยวอยู่ตลอดนะครับผมเพื่อมีความนัว เครื่องเยอะมากครับผมน่ากินสุดๆนี่เราเข้าไปเที่ยวในร้านเนี่ยนะครับ นี่ครับ คนดังมากินเยอะนะครับคนดังมากินเยอะ นี่โน้ตอุดมก็มานะฮะ นี่ที่สำคัญไปออกรายการครัวคุณต๋อยด้วย เป็นไงเป็นไง สุดยอดความอร่อยฮะ
แล้วอร่อยนะ อร่อยมากเลย กรอบนอกนุ่มใน
เดี๋ยวเรามากินกันบ้างเดี๋ยวเรามากินกันบ้าง
ไม่เหม็นกลิ่นแอมโมเนีย
ไม่มีกลิ่นแอมโมเนียเลยใช่ไหมอันนี้น้ำอะไรเอ่ย
กาแฟสั่งให้
อ๋อกาแฟนะฮะนี่ เรามากินกัน3คนนะครับ
กาแฟสด
กับช่อง Tourthaibaan นะครับยังไงฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมฝากกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาแนะนำเรื่อยๆนะครับที่ช่องเราเนี่ยก็จะพาเที่ยวพากินรีวิวของเยอะแยะนะครับผมมีอะไรให้ติดตามมากมายนะครับ เราเที่ยวพาเที่ยวกันแบบบ้านๆนะครับผมกินกับร้านบ้านๆที่คนแถวนี้เขากินกันนะครับแต่ว่าอร่อยจริงๆครับผมกับโจ๊กต้นพยอมครับผมด้านหลังของผมนะฮะเรามาดูกันว่าโจ๊กเป็นยังไงกันบ้างนะครับรสชาติสุดยอดแค่ไหน แต่ชิมหมูก่อน ชิมหมูก่อน
แม่แม่
หมูนุ่ม หมูหมักนุ่ม อร่อย ใช้ได้เลย เป็นไงบ้างครับเกาเหลา
อร่อยอยู่ ต้มเลือดหมูอร่อย
เกาเหลาต้มเลือดหมูนะฮะ
มันเป็นแบบต้มเลือดหมู
มีน้ำจิ้มด้วยนี่แอบมีน้ำจิ้มด้วยชาที่นี่ก็มีขายนะครับร้านชาร้านน้ำมีหมด
มีน้ำจิ้มให้ด้วย ชาสด ชาสดกาแฟสด
ชาสดกับแวสดมีครบหมดนะครับกับร้านโจ๊กต้นพยอมนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วทำไมอร่อยไม่เอาตังเลยสุดยอดเลย
ชิมเลยดีกว่าอะมา
อ่ะมา
ชิมหน่อย
จิ้มน้ำจิ้มนิดนึงจิ้มนิดนึงนะดู ว่าความกรอบจะเป็นยังไงนะครับผมกับช่อง Tourthaibaan นะครับพากินพาเที่ยวรีวิวของนะครับ กรอบ ควันยังขึ้นอยู่เลย
ร้อนปากใช่ไหม
กรอบ
แล้วข้างในเป็นไงบ้างอร่อยไหม
เป็นเกี๊ยวซ่าที่กรอบนอกนะครับไส้ระเบิด สุดยอดอ่ะ เอาหูเอา
เต้าหู้เลย
นี่ครับขึ้นมา จิ้มจิ้มมาที กับเต้าหู้ทอดนะครับร้านโจ๊กต้นพยอมมีหลายเมนูนะครับมาลองเลือกกินนะฮะ อาหารเช้าเบาๆหรือจะกินเป็นมื้อเที่ยงก็ได้นะครับ
มีเขามีหลายเมนูนะข้าวมันไก่อะไรก็มี
เต้าหู้ทอดได้ หอม หอมเต้าหู้มาก สุดยอด มาลองดูนะฮะนี่เมนูเขา
นี่ค่ะเขาจะมีหลายเมนูอยู่ เป็นร้านโจ๊กแต่ว่าเขาจะมีแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวข้าวต้ม เครื่องในข้าวต้มแบบ ข้าวต้มปลาหมึกอะไรเงี้ยค่ะข้าวต้ม เกาเหลาเลือดหมูอะไรเงี้ยมากินได้ตลอด ตลอดเลยทั้งวันเลยเนาะ เออต้องถามป้าเขาว่าเขาเปิดแล้วปิดกี่โมง
ไม่เป็นไร
อืม
search ใน Google ได้เลย
ใช่
คำว่าร้านต้นพยอมนะฮะ สาขาดอยสุเทพ <coughs> อยู่แถวมอเชียงใหม่
เป็นไงบ้างครับพี่ต้าบอกหน่อย
สุดยอดครับผม
สุดยอดอันนี้กินข้าวต้มใช่ไหม
ลูกชายอายุ7 ขวบอ่ะ
โอ้โห
เมื่อก่อนเป็นล้อ
เปิดมา30 ปีแล้วครับผม
30 กว่าแล้วค่ะ
โอ้โห
เมื่อก่อนเป็นล้อเข็นมีโต๊ะ2
โอ้โห
ตัว
ล้อเข็นโต๊ะ2 ตัว
แล้วก็วันหนึ่งหม่อมถนัดศรีเขาผ่านมาเขาจะไปขึ้นเครื่องบิน
นาน
เขาก็แวะมากินเสร็จแล้วก็เราก็ไม่แน่ใจหรอกเราก็
ขนลุกเลยเนี่ยเหมือนร้านรถที่อยู่อำเภอฝางผมไปหาเพื่อนที่ฝางมาครับ แล้วก็ไปกินร้านที่พลดอ่ะ
อ่า
อยู่ที่อำเภอฝางเขาก็บอกหม่อมถนัดศรีมา สมเด็จพระเทพก็ผ่านมาแล้วเราส่งให้เลขามาชิมดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็หายไปสัก
ไม่ได้เสียตังค์เลยด้วย
เดือน ไม่ค่ะสักเดือนนึงแล้วแกก็มาอีกทีก็ลงรถตู้มาแล้วก็
โอ้โห
มีกล้องมีอะไรมาถ่ายเลยแต่ไม่ได้บอกเราว่าวันนี้จะมาถ่ายมาอะไรใช่ไหมก็ถ่ายแล้วก็ไปออกช่อง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
7
โอ
ตอนนั้นอ่ะออกช่อง 7ปุ๊บ
้
แล้วเขาก็ ลงหนังสือสกุลไทย
ครับ อ๋อสกุลไทยครับ
มาออกรายการวิทยุให้เราแล้วก็
โอ้
สมัยนั้นเราก็ลำบากเนาะเขาก็บอกว่าได้ป้ายเชลชวนชิมนะแต่ต้อง
ครับ
ส่งเงินไปเอา 4,500 ตอนนั้นนะป้ายใหญ่อันเนี้ยป้ายอันเนี้ย
อ๋อ
30 ปีแล้วแต่เราบอกว่าหนูไม่มีตังค่ะหนูไม่มีตังค์หนูลำบากลูกก็เล็กเรียนอยู่
โอ้โห
ก็แต่ว่าหม่อมถนัดศรีก็เลยเอาให้เฉยๆไม่เอาตังค์
ในยุคแรกเริ่มในสมัยนั้นเลยครับ
ค่ะเนี่ยก็เลย
อย่าลืมหาป้ายนะ
คือ
ถ้าไม่มีหม่อมถนัดศรีนี่ไม่มีร้านนี้อะไรเงี้ย
แต่ความอร่อยก็อร่อยนะคะ
ก็เลย ค่ะเพราะว่าเราทำอะไรให้มันแบบดีเหมือน
อร่อย
หนึ่งสะอาด
เดิม ใช่ต้องสะอาด
สองแล้วรสชาติเหมือนเดิม
รสชาติดี
ไม่เปลี่ยนแปลง
ห้ามเปลี่ยนห้ามเปลี่ยน
ครับ
ค่ะทำอันนี้เคี่ยว3 ชั่วโมงโจ๊ก
โอ้โห
จากเม็ดข้าวเพราะที่อื่นเขาจะไปปั่นไง
ครับ
ของเราไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห
ทำให้ลูกค้าอร่อย
ผมชอบกินนะครับกรอบนอกข้างในเป็นยังเป็นเต้าหู้อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ใช่เป็นกรอบๆอ่ะข้างในคือเต้าหู้เลยแหละ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะติดตามนะคะขอให้
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนติดตามเยอะๆนะ
ครับฝากติดตามช่อง Tourthaibaan ด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ นี่นะครับเมื่อกี้เป็นพี่เจ้าของร้านของเรานะครับผมซึ่งเปิดมา30 ปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยรถเข็นเลยนะครับผมตั้งแต่สมัยรถเข็น2ล้อเลยนะครับ
นี่จะได้ป้ายนี้ด้วยไปดูนะ ป้ายข้างบนอ่ะป้ายเก่า
นี่คือป้ายต้นตำนานเลยนะครับตั้งแต่เชลชวนชิมนะครับนำโดยหม่อมถนัดศรีนะครับมามอบป้ายอันนี้ให้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนี่เลยครับผมป้ายนี้บ่งบอกความเป็นตำนานนะครับถ้าเพื่อนๆเจอป้ายนี้ที่ไหนนะครับ
30 กว่าปีแล้ว
เข้าไปกินได้เลยครับรับประกันว่าอร่อยแน่นอนครับผม บรรยากาศโดยรวมคนเยอะนะครับคนเยอะทุกวัน คนเยอะทุกวันตั้งแต่เช้านะครับผมนี่ พี่แก๊ปนะครับก็มารอด้วยนะครับ เครื่องยืนยันแน่นอนนะครับ วันนี้เรามาชิมมาเที่ยวนะครับกับช่อง Tourthaibaan ของเรานะครับผม จะได้ครับผม
ขอตัวกินก่อนนะ
อย่าลืมนะครับใครผ่านมาผ่านไปแวะมาที่ร้านโจ๊กต้นพยอมนะครับผม รับประกันครับอาหารอร่อยมากทุกเมนูเลยมากินดูนะครับผมแล้วค่อยไปเที่ยวต่อโอเคครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป